อืมอืม
กินอะไรขนาดนั้น
อืมอร่อยเนาะ
จริงเหรอ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลองมาดู
คนเดียวเลยเหรอหรอ
อืมอร่อยมากนี่ แน่ <laughs> อร่อย
อร่อยอ่ะ
อืม มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
ปัญหามาอีกแล้วหมอฟรังพร้อมไหมคะ
อืมพร้อมฮะ
มาไหนดูสิปวีนาอายุ30ปีเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
อืม
เขาปรึกษาว่า
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ใช่2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยแฟนเริ่มทักว่าอ้วนขึ้น
อ๋อ อ้วนขึ้น
ปวีนา
ปวีนาอ๋ออ๋อโอเคโอเคโทษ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 ปวีนาอืม
ใช่ <laughs> ปวีนาให้เริ่มออกกำลังกายได้แล้วนะเธอ
อ่ะไปปวีนาวิ่ง
อ่า <laughs> แต่ปวีนารู้สึกว่าเฮ้ยก็เริ่มมาสังเกตตัวเองจริงๆว่าเอ้ยคิดไปเองไม่ได้อ้วนขึ้นเลย
หรอ
หรือว่าจะมีน้องก็ไม่ใช่เพราะว่าคุมกำเนิดอยู่เออหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนยาคุมกำเนิดตัวใหม่หรือเปล่า
คุมกำเนิดอยู่ อ่า
แต่เขาก็
น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ไหมแต่ปวีนาก็ยังแบบเอ๊ะมันจะใช่หรือไม่ใช่
อ่า
ฟังว่าไงอะฟังว่าไง
อ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยอ้วนเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยเนาะ
อือหือ
อ่ะมันก็อาจจะเป็นตามที่เขาบอกก็ได้กินเยอะไม่ออกกำลังกายหรืออะไรมีน้องก็เป็นไปได้แต่เรื่องเปลี่ยนยาคุมกำเนิดเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม อือหือ หรอ่
ใช เพราะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยมันประกอบไปด้วยฮอร์โมน
อือหือ
ซึ่งมันก็จะมีทั้งฮอร์โมนโปรเจสตินและฮอร์โมนเอสโตรเจน
อ่า
อ ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการเก็บน้ำเก็บเกลือเก็บของเหลวเข้าร่างกาย
อื มเก็บเก็บเก็บอืม
เก็บ ใช่ส่วนโปรเจสตินเนี่ยก็จะไปกระตุ้นความอยากอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพอกินยาฮอร์โมนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบอยากอาหารมากขึ้นดูแบบบวมขึ้นได้
อ่า
แต่สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่กินยาคุมแล้วอ่ะจะดูบวมดูอ้วน เพราะจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราเลือกสูตรยาคุมที่ไม่เหมาะสม
อ๋อ
เพราะว่ายาคุมเนี่ยมีหลายสูตร เราก็สามารถเลือกสูตรที่มีปริมาณฮอร์โมนน้อยลง
อือหือ
หรือเป็นสูตรยาคุมที่ช่วยลดอาการบวมน้ำที่เกิดจากการคั่งของน้ำในร่างกาย อาการบวมต่างๆอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของกระตุ้นความอยากอาหารใช่ไหมเราก็ต้องควบคุมตัวเอง เราต้องรู้ตัวเอง
อืม
ใช่ เราก็จะต้องลดการกินแป้ง เพิ่มการกินโปรตีน กินเนื้อสัตว์เนาะ
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อช่วยในการเผาผลาญร่างกาย
อ๋อเราก็จะไม่อ้วนไม่บว
ใช่ อาจจะดูเหนื่อยหน่อยนะ
ม
แต่ฉันรู้
ฉันรู้ เรื่องนี้
เรื่องนี้เธอคุมได้